ไปเมีย
เอา
ไปเบิ่งเนี่ย
มันหา
ไปยังได้มื้อนี้วันศีลเนาะ
หลายเมนูโคตรแล้วมันถือไว้หันละหมื่น
มื้อนี้วันศีล
มันจะมันเน่า
น้องก็กิน กูก็อยาก
โอ้ย
เมนูเด็ดเลย
คันเน่ามันเหม็นแล้ว
สุดยอดเลย
มันเน่าเนาะ
น้องก็กิน
โอ้หางแง่
โอ้ยอีไปซิมไหม
ข้างเงี้ย
หางแง่
ใช่ไหม
เฮ้
โอ้มา
บรรยากาศอยู่เถียงนาครับมื้อนี้เปลี่ยนสถาน
ต้องเนื้อไก่คนเด้
โอ้
ที่ครับผม
ยบ่ได้เติบบ่นั่นแหละ
ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องมืดตึ๊บเลยพุ่น
เจ้าไก่แรกเป็นโตตัวนั้น
โอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยใครบ่เคยกินก็มากินน้ำกันแซ่บเป็นตาไหน จวดสายจวดคือเก่าละมื้อนี้เปลี่ยนหม่องใหม่อยู่เด้มื้อนี้
สายจวด ปลาเขาน้ำท่วมเบิดเนาะแถวนี้เนาะ
น้อย อ้อมท่วมมาเนาะ
เสียดาย <laughs> อากาศดีเลยเถียงนา
นี่ละคันว่ามาควักควายคือควักควายมาหม่องเดียวเนี้ยจวดอันเดียวนี้เก่าละทีมงานสายจวดเนาะ
คันหาบ่เห็นเนี่ยมาหาอยู่หม่องนี้ล่ะลุงเขิง
นี่นะมานำนี้
<laughs>
มานำนี้
หาอยู่นี่เลย โอ้ย
มันธรรมดา
สุดยอดวะ
คือว่าต้มแบบต้มยำคือ
มันก็ต้องกระสีกออกก้อยทั้งหมดเนาะ ตีกเน่าดิซอยซอยละก้อย นะ อันนี้แบบว่าโอ้ย
เข้ามาเฮ้ย
เขาหันจะกินบางนึงนี่เนาะ
อืม
<laughs> เขาก็หันจะกินเนาะ
กินมาแล้วผมก็ได้เรียบร้อยแล้ว
พาปลาไปใส่ของมือ ว่าพาปลาไปธุระทางไหน
ผมไปพูนพ่อไปหนองคายมา
อ๋อ
ครับ ไปทำบุญนะไปวัด
อ๋อ ว่าสิไปธุระจังมืออยู่กันว่าสิพูดว่าไปน้องคายไปเขาต้องไปต่อเติม
<laughs>
นั่น
ไป ประกอบการหกล้อเขา
กาดเจียวเลย
มันเบิดก่อนแล้วสิไปต่อให้
แนวกินครับผม แก้ว
ซื้อใส่แก้วบ่เนี่ย
เนี่ย
ดูดิ
ซุป
งานมันน่ะบ่แก้วก็เป็นจังซั่นนี่ฮอดตอน
แกงวะ มันต่ำไปแล้วละ
เจียวที่เด็ด
อืม
เบิดคู่
อ่ะเอามา
อู้อะไรใส่ตัน มีฮอดใส่ตันบาดเนี่ย
อืม
ตายหาไม่ยังแล้วนี่โออิซิ
ทีมงานครับผม มือทีมงานสายจวดเลยของแท้เลยครับผม
ยานะ
สุดยอดเลย
เอาไปสิ
มีฮอดโออิซิ ขาดอยู่ผู้เดียว
ขาดหัวหน้าไม่เนาะ
ขาดอยู่ผู้เดียวบ่ได้มา
มันเผ็ดบ่เนี่ยขาดพริก
บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ
กระดูกแข็ง
ข้างหลังป่าเขาเขียว
หากก็เบิ่งโตมันเลยเนาะ
งามเลย
<laughs> สำไรเสีย ปากนี่โอ้ยแซ่บ แซ่บหลายมื้อนี่นะ
มักปลา
มันเด้อพี่น้องเอ้ยไผบ่เคยกินนะ
กินปลากับมา
ของแท้
ได้กินปลามากินเพี้ยสิพาเฮ็ดสู่กิน
ปลาน้ำแกงเหมือนปลากำลังขึ้น
เนาะ
อยู่คอกควายเฮาพี่หม่องเก่าพี่ละปลาก็เบิดพุ่นน้ำเสียลาเพิ่นเนี่ยบ่วันบ่บ่อยู่พุ่นน่ะ
ปลาอยู่ ปลาอยู่น้ำหนอง น้ำหนองข้างๆ
มันของข้างเฮียนข้างซ่านเฮาเนี่ยเบิดบ่อยากอยู่ไฟเฮาก็มี
หม้องหนึ่งโอ้เป็นสระ อย่างดีเลย
ดีผมแซ่บอันนี้ มันมีอยู่หันกูซอยมันมีดอก
มืดตึ๊บล่ะ มื้อนี้ ฝนสิมาล่ะ แซ่บ
ไหน
แกบ่กินของ
<laughs>
เดี๋ยวจะบ่มีผงชูรสใส่
ของเรื่องเลย
มันมี แล้วรสดีบ่ได้ใส่เนาะ
มันว่า
รสดีบ่ใส่ผงรสบ่ใส่อยู่น้ำจิ้มมันนี่แหม
มาเออรสดีใช่ป่ะ
รสดีใส่ก็ได้
ลองไหม
รสดีมาใส่ โอ้แสดงว่าสอบลงมาเลยเนาะมันเนาะ อันคือเหมือนมุมพอจังซี่เฮ็ดน่ะยังนอนปั๊บแล้วต้มแล้ว แต่ต้องสุกมันสุกเนาะเอามากินรสเนาะโอ้ย
บ่ไปบ้านอีหลีว่ะ
ไผ
สรพงษ์
จักแล้ว
เห็นพ่อใหญ่บอกเดี๋ยวเสาไปบ้านเขาอาจสิคุยกับเมีย
บ่ไปยามแม่บ่
อืม
ก็บ่แน่นอนนะก็บ่รู้จัก
มาเมื่อเช้าแกลงมา แกก็หาย
โอ้ต้องใจขึ้นไปแล้ว
หายเลยแหม
ก็บ่แน่นอน
ปกติบ่ต้องมาสามเที่ยวเด้อ
แม่น
มันพาเหรอ
หืม
มันพาแค่จะลงไม้
ผักกันมา
เห็นพ่อใหญ่ว่า อาจจะได้ยิน คุยกับเมียน่ะว่าจะได้ยินว่าไปบ้านแม่ก็
ไปหรอกเหรอ
เมียก็มาจาก
อาหารเสริมสองเศร้า
คันว่าจะไปบ้านก็
อ๋อไปเกี่ยวไปบ้านแม่เนี่ย
โอ้ปลายังพอ ปลา
หัว บ่หัววันศีลเนาะเอาบ่ได้
แม่นปลาอิหยังคอบ่
ข้อนะ
ปื๊ดก็สิใหญ่แท้
บักนุ่งก็มาดึกเอาได้อยู่แล้วเด้อล่ะ
ข้อประสูติ
บ่
แค่ตัวทั้งตัว
คันบ่ข้อก็สูตรน่ะ
อืม
คันคอนี่ก็ถือว่าบ่
ใหญ่แล้ว
เครื่อง
ยังได้พี่แล้ว
ทำที่แตกอยู่เออ
เจ้านี่เนาะ
กูรู้เลยใหญ่เลย
ต้อง หาของขีด
ขึ้นตู้มรถขึ้นน้ำไหม
มันหันปลาเขาหันบักนมเนาะ
แท้อะไรบักอันนุ่มนะ
เอาอยู่แถวนี้แหละได้4-5ตัว
เอามันว่าบอกแท้นะก็ว่าไปฟาด2 บาทได้ตัวนึงนะ
ยังได้กินนี่แหละ
เพื่อนน้องนั่นผมว่า
แม่นตกอยู่พุ่น
อ๋อ
ปลาดู
ได้2 โลกว่า ตัวเดียว
โอ้2 โลก็สุดยอดแล้ว
2 โล 2ประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ ไปมือหลังได้อีกตัวหนึ่งเอามาให้ยายอยู่นะแต่ว่าตัวน้อย7 ขีดตัวนั้น 7-8 ขีดนี่ล่ะ เกือบโลเกินตัวนั้น
โอ้ย
ไม่
หาบีบ่เห็นเลยแม่นบ่
มาดีบ่
<laughs> ที่เด็ด
ทั้งกินเขาอิ่มทั้งอันนี้เนาะมันก็ ทุกด้านแล้วเนี่ย
ที่เด็ดบ่มีบีเลย ของแซ่บหมูจวดเลยมื้อนี้
มันก็เท่านั้น อันที่คือสอนพวกเฮ็ดนั่นอันนี้ก็บ่ได้
มาครับ
เราไปย่างไว้
พาสำรวจรอบๆพื้นที่ครับผมสำรวจ
เราจะตัดเราไปทุบเดียวเราไปย่างไว้
อากาศฝนกำลังจิตตกครับผมพี่น้อง สุดยอดเลยมืดตึ๊บมาแล้ว ป่าเขา ติดคลองฟังผุนก็ เป็นห้วยครับผม พูดละ เลี้ยวไปทางผุนแล้วครับมันจะเป็นห้วยยาวลงไปพูน ปลาโดร้ายครับอยู่นี่ ครับบรรยากาศรอบๆข้างๆนี้ทางในนี่สิเป็นสวนปาล์มครับนี่ กับ ฝั่งทางนี้สิเป็นป่ายาง ยางพาราครับผม เป็นคอกควายทั้งพูนครับผมเห็นบ่หลังคาอยู่พุ่น เป็นสระปลานี่ ที่เด็ดเลยหมองนี้ครับผมมาย่ำใดนี่บ่ผิดหวังแต่ว่ายังบ่ทันได้ทำคลิปจักเทื่อมื้อนี้มา หมองนี้เพิ่งได้เฮ็ดคลิปแรกครับผมนี่ คลิปที่ผ่านๆมาก็เฮ็ดอยู่หม่องเฮ็ดงานครับติดแม่น้ำโขงแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันศีล เป็นวันหยุด เลยพาพี่น้องมาย่าง สำรวจ บรรยากาศสำรวจ ท้องนาอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง งามเลย เขาก็กำลังเขียว โอ้ ครับ ควายกินหญ้าสองตัว เพิ่นยืนเดียวเบิ่งหน้าอยู่พุ่นก็มาเฮ็ดหยังวะสิว่าเด้เนาะ <laughs> เรือคู่ชีพครับนี่ไว้หากินหาอยู่หากิน น้ำท่วมเบิดพี่น้องนี่เป็นไฮ่นาเบิดครับนี่แถวนี้แม่นเบิดเป็นไฮ่นา น้ำท่วมเบิดไฮ่นี่ก็หัวกระดำไปบางคอนๆน้ำท่วม ตายเบิดแล้วครับพี่น้องเขา มันติดคลอง กับฟังทางพูนสิเป็นคลองยาวลงไปถึงล่างพุ่นละ ผักสวนครัว ข้าวก็มี กำลังดีเลย
เออก็บ่เป็นหยัง
ข้าวน้ำหอมครับนี่
เคยกินอยู่เที่ยแต่เป็นเด็กน้อย
เฮาบ่มีหยังเนาะเฮากินก็ได้บ่กินก็ได้อันนี้
ลูกกำลังเกิด กำลังงามเลย
แต่ก่อนนี่เป็นเด็กน้อย
ต้นบักฮุ่ง นี่ กำลังใหญ่ ตะไคร้ ผักสวนครัวของเรามีครบสูตรเลย เขียวเลย สิมาอีกแล้วพี่น้องมื้อแลงบ่เหลือดอก ฝนพุ่นนะมืดตึ๊ดตื้อเลย อากาศ สงสัยพายุเข้า ว่า โอ้ปลาอะไรสวบกันอยู่พุ่น ปลาคอบ่อยู่ในไหนา อะไรกัดปลาหน่อย คือ ครับพี่น้องคลิปนี้กะฝากไว้ครับผมซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง กะเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับ จังไดกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมเป็นคลิปบ้านๆครับถ่ายแบบ อีสานบ้านเฮา อยู่กินแบบง่ายๆหากินแบบบ้านๆครับผมกับทีมงาน คันทีมงานบ่ว่างหรือว่างใดก็สิถ่ายทำเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์กดไลค์กดติดตามครับผม เฮ็ดคลิปแบบอีสานบ้านเฮาอยู่กินแบบง่ายๆครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ